เพนกวินน้อยจินมารุตอนคุณป้าร้านราเมง สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่เจอีกแล้วนะครับ วันนี้เจ้าเพนกวินน้อยจินมารุจะมาทำภารกิจอะไรติดตามกันได้เลยครับ เฮ้อ จิรุรุ นายตกปลาทุกวันไม่เบื่อบ้างเหรอ ฉันละเบื่อจริงๆเลย จะต้องกินปลาอีกแล้วเหรอเนี่ย จินมารุคุง ฉันน่ะนะไม่เบื่อหรอกนะกับการตกปลาน่ะ ฉันชอบการตกปลามากๆ ถ้าได้ตกทุกวัน ฉันก็มีความสุขแล้ว ก็นั่นน่ะสินะ ถ้าตกได้ทุกวันแบบนาย มันก็ยังดี แต่นี่มันอะไรกัน ทำไมวันนี้ฉันตกปลาไม่ได้สักกระตัวเลยเนี่ย วันนี้ช่างเป็นวันที่น่าเบื่อหน่ายอะไรเช่นนี้เนาะ มีอะไรดีๆทำบ้างไหมนะ ฮะ จริงด้วยสิ ไปคุยกับรูมิจังดีกว่า ไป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  ดึงดึง รูมิจัง
ว่ายังไงจ๊ะ จินมารุคุง มาหารูมิจังถึงนี่คิดถึงรูมิจังละสิ
บ้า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 รูมิจังอะพูดอะไรก็ไม่รู้ อ้าวเจ้ยแล้วนี่นายเป็นใครกันล่ะเนี่ยโผล่ออกมาเฉยๆอย่างนี้เลยเหรอ แล้วนายมาพ่นสีอะไรใส่เกาะของฉัน อ๋อ เรียกเราว่าปูมิกุงก็ได้อะนะ จินมารุคุงใช่ไหม ตามสบายเลยนะ อ๋อ ปูมิคุงเองเหรอ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตามสบายเหรอ ตามสบายกับผีนะสิ นี่มันเกาะฉันนะ อะไรกันเนี่ยวันเนี้ย
ฮิฮิฮิจินมารุคุงเนี่ยใจเย็นๆลงก่อนมานั่งมานั่งคุยกันภูมิคุงเขาก็มาช่วยระบายสีสวยออก ลองดูดีๆสิเขามีฝีมือทางด้านนี้นะ
เฮ้ย สวยเหรอ เราว่ามันเลอะเทอะมากกว่า รูมิจังเนี่ยใจดีเกินไปแล้ว เราไปก่อนดีกว่า โอ้ยวันนี้มันน่าเบื่อจริงๆ ไม่ได้แล้ว วันนี้เราต้องทำอะไรสักอย่าง เราต้องสร้างเกาะ เกาะที่มีอะไรดีนะ ร้านราเมงดีกว่าไหม อยากกินราเมงขึ้นมาเลยอะ เราจะสร้างได้ไหมนะ จินมารุผู้กินปลาทุกวันจนเริ่มเบื่อจึงอยากกินราเมงบ้าง น้องๆมาเอาใจช่วยให้จินมารุคุงสร้างร้านราเมงสำเร็จกันนะครับ ร้านอาหารมันก็ต้องร่มรื่นแล้วนะ มีต้นไม้แล้วก็ต้องมีร้าน นี่แหละ ร้านราเมงแบบญี่ปุ่น มีโต๊ะเก้าอี้หลอดไฟ เสร็จแล้วร้านราเมง แต่เราจะหาคนทำราเมงมาจากไหนกันนะ เฮ้ย อะ เอ๋ อือ คุณป้ามาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย จินมารุคุงสินะจ๊ะ ต่อไปนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ ป้าจะทำราเมงให้กินทุกวันเลย ชวนเพื่อนๆในเกาะมากินกันด้วยนะจ๊ะ ลองกินดูสิ อร่อยนะ ถ้าคุณป้าพูดแบบนั้น ผมจะทานเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ราเมง ราเมงที่ผมใฝ่ฝัน ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้ว อร่อย อร่อยมากจริงๆเลยครับ คุณป้า คุณป้ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ เพื่อตอบแทนความอร่อยของราเมงนี้ ขอบใจมากจ้ะจินมารุคุง ป้ามีเรื่องรบกวนนิดหน่อย ช่วยหาวัตถุดิบและฟืนให้ป้าหน่อยนะคะ ได้เลยครับคุณป้า ปล่อยให้เป็นหน้าที่จินมารุเอง ก่อนอื่นต้องสร้างและตกแต่งเกาะนี้ให้เสร็จก่อน มีตรงไหนที่เราจะตกแต่งเพิ่มได้ไหมนะ ตรงนั้น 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 ตรงนั้นมีอะไรที่เราจะทำได้ สร้างโต๊ะขึ้นมา เอ๋ มีกระดานหมากฮอต อย่าบอกนะว่า จะมีใครโผล่มาอีกนั่นไง กะไว้แล้วเชียว มีคนโผล่มาจริงๆด้วย 2 คนเลยคราวนี้ สวัสดีจินมารุ สวัสดีครับจินมารุ สวัสดีครับทั้งคู่ ไม่รู้ว่าทั้งคู่จะมาอยู่นี่ตลอดเลยเหรอ แล้วจะมาเล่นหมากฮอตเนี่ยนะ ใช่แล้วจินมารุ มาดูได้ตลอดเลยนะ เราคุริ ส่วนนั่นคุรุ คุรุ ถ้าพูดเรื่องหมากฮอตแล้ว เราเนี่ยไม่มีใครเกินหรอก ทั้งคุริและคุรุ เชื่อได้เลยว่าเราคือที่หนึ่งของหมู่บ้านเพนกวิน เรามีวิธีการเล่นมากกว่า 10,000 วิธี จินมารุคุงอยากจะมาดูไหมล่ะ สนใจไหม เดี๋ยวเราจะสอนจินมารุทีละอย่างทีละอย่างให้เข้าใจนะ ไม่ดีกว่าครับ พอดีผมมีเรื่องที่ต้องทำนะครับ ไปดีกว่า ไม่เป็นไร ว่างๆก็มาให้เราสอนได้ตลอดเลยนะ จินมารุคุง ครับครับ น่ากลัวจังเลย บนเกาะนี้อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ตกปลาก่อน ตกปลาให้คุณป้าก่อน จะได้มีวัตถุดิบมาทำราเมงอร่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ชวนรูมิมากินราเมงกัน จินมารุนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้ ได้ปลา ฮึบ อีกสักทีสิ โอ้ ได้อีกแล้ว วันนี้ปลาชุมแฮะ เมื่อเช้ายังเงียบๆอยู่เลย ถ้าได้อย่างนี้นะ คุณป้าต้องมีวัตถุดิบทำราเมงเยอะแยะมากมายแน่นอน เดี๋ยวจะปิดเกาะเลี้ยงสักรอบหนึ่งดีกว่ามั้ง นี่สิถึงจะมีอารมณ์การตกปลาสักหน่อย มันต้องได้ตลอดอย่างนี้ อุ้ย ใครนะมาทิ้งขวดลงในแม่น้ำเนี่ย เฮ้ย พวกชอบทิ้งขยะ โอ้ ได้ปลาอีกแล้ว อยากได้ปลาเยอะๆเลย โอ้ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง เดี๋ยวเอาปลาไปให้คุณป้า แล้วแวะไปชวนรูมิมากินราเมงดีกว่า วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีแน่ๆเลย คุณป้าครับ ผมเอาปลามาให้แล้วนะครับ รูมิจัง รูมิจัง จินมารุมาแล้ว รูมิจัง
จ้าจ้าจินมารุเนี่ยพลังเยอะจังเลยนะ
รูมิจัง รู้ไหม ต่อจากนี้ไปเราไม่ต้องกินแต่ปลากันแล้ว เพราะจินมารุสร้างร้านราเมงแล้ว
ดีจังเลย รูมิชอบราเมงมากแล้วจะแวะไปนะจ๊ะ
จิรุรุคุง ตอนนี้เรามีร้านราเมงแล้วนะ จิรุรุเอาปลาไปฝากคุณป้าได้ แล้วก็จะได้กินปลาอร่อยๆกันนะ มันดีมากๆเลย จินมารุคุง มีร้านราเมงในเกาะแบบนี้เนี่ยนะ นายคิดได้ยังไงเนี่ย แล้วเราจะไปอุดหนุนแน่นอน ต่อไปก็คุณลุงจิมะ คุณลุงจิมะครับ ผมขอให้ลุงเอาฟืนไปฝากคุณป้า แล้วแวะมากินราเมงด้วยกันนะครับ โอ้ ราเมงเหรอ ดีจังเลยจินมารุคุง ลุงสับมาให้จนเหนื่อยทั้งวันทั้งคืนแล้วเนี่ย อยากกินอะไรอุ่นๆอยู่เหมือนกัน ขอบใจมากนะ ดีจัง ทุกคนจะได้กินราเมงแล้ว ดีจัง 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 คุณป้าครับ ผมบอกให้ทุกคนเตรียมวัตถุดิบแล้ว ต่อไปนี้เราจะมีราเมงกินกันทุกวันใช่ไหมครับ ใช่แล้วจ้า จินมารุคุง การได้กินราเมงอุ่นๆ นี่มันดีจังเลยนะ กับท่ามกลางหิมะแบบนี้ จินมารุคุงมีความสุขที่สุดเลย เย้เย้เย้ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ไปสำรวจเกาะรอบๆสักหน่อยดีกว่า ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไหนดูสิ เกาะนี้ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่กับร้านราเมง เจ้าไข่หินของเราก็ยังอยู่ดี เกาะทั้งหมดของเรา นี่เราเป็นคนสร้างมาเอง เย้ จากวันที่เราต้องออกจากบ้านมาจนถึงวันนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะสามารถสร้างได้ขนาดนี้ และมีคนมาอยู่บนเกาะเป็นเพื่อนเรามากมาย ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะ ที่ไม่ทิ้งจินมารุคุงไป และมีความสุขที่ได้อยู่บนเกาะนี้ จินมารุคุงมีความสุขมากๆเลย และจินมารุคุงสัญญาว่าจะดูแลทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณน้องๆที่คอยติดตามด้วย บายบาย พบกันใหม่ตอนหน้า